สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับผม นำพาพี่ๆน้องๆ FC เข้าสู่ช่อง Rocky Indie ครับ บรรยากาศจะไปวิ่งงานดินนะ วันนี้ผมได้ โซเฟอร์ใหม่นะครับ วันนี้ผมไม่มีพวงมาลัยเห็นไหม ผมไม่มีพวงมาลัยนะเนี่ย วันนี้ผมเป็นเด็กติดรถ นะครับ ผมเป็นเด็กติดรถนะวันนี้นะ เข้าไปเข้าแล้ว ก็วันนี้ผม จะสร้างครับ จะสร้างใช่ไหมเอาหลานมาด้วยครับ เอาเจ้าอ้วนมาด้วย นี่เดี๋ยวจะให้ดูครับโซเฟอร์ผม
ฮะ
ครั้งแรกในชีวิตที่ขับรถ6ล้อครับ นี่ เด็กปั้นเด็กปั้น
อืม
สร้างขึ้นมาเลยพี่น้อง ผมเคยสร้าง น่นขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้มาปั้นหลานชายครับ นี่ ครับ น้องเชลซีครับผม ใส่คำว่าน้องว่าอะไรเนาะต้องบอกว่าบ่าวเชลซีกำลังเป็นบ่าวครับ ตอนนี้ก็ ปีนี้ก็ขึ้นม.3 เนาะ
แม่นครับ
ม.3 ครับ ปั้นซ้ำน้องนนท์เลยนะครับ ซ้ำน้องนนท์ตอนปั้นน้องนนท์ขึ้นมากอะ อยู่ม.3 นะครับ16 ปี15 16 ปีนะครับ ปั้นขึ้นมา นี่มาปั้นเชลซีขึ้นมาครับ นี่หลานชายแท้ๆของ อาจารย์เบิ้ล <laughs> บักเบิ้ล นี่ครับเบิ้ลปทุมราชนามสกุลเดียวกันด้วยนี่
แม่น
นามสกุลสมน้อยครับหลานชายครับเพราะว่าพ่อเพิ่นเป็นพี่ชาย เบิ้ลเพิ่น แต่ว่าผมก็บ่ได้พ้อหน้ากันกับเพิ่นโดนแล้วล่ะหลายปีแล้วพี่น้องพ้อตั้งแต่เพิ่นดังใหม่ๆพุ่นน่ะ
แม่น
ซุมื้อนี้บ่เห็นหน้ามันดอกจักมันเป็นไปอยู่จังไดมันอยู่กรุงเทพพุ่นละ
เสีย
ก็อยู่ไผอยู่มันครับ เพราะว่าเฮามันเหมือนคนอยู่คนละโลก
นั่นดีโลกเดียวกัน
เพราะว่าเขาโลกบันเทิงของเฮามัน
แม่น
โลกโลโซ ของเฮามันอยู่แบบ
วิถีชีวิต
บ้านนอกบ้านนอกครับ
มาลายาอย่าง
อยู่แบบบ้านๆมาลายอย่าง นี่ครับ ปั้น เบาขึ้นมาเบาอ้วนเบาอ้วนผมเอิ้นอ้วนครับหลานชายผม ตะกี้บ่หลายดอกเดี๋ยวนี้อีกอยู่บ่กิโลก็ฮอด100
<laughs> ไกลแล้วไกลแล้ว
<laughs> วะ นี่แหละครับฮอดแล้วหมู่บ้านที่เขามาแลนคือหมู่บ้านนี้ครับ ที่เคยมาแลนช่วง เดือนที่แล้วนะครับ ไปซอยที่4แล้วลูก1 2 3 4นับไป อันนี้ซอยที่2
อันนี้ท่าที่สอง
ซอยที่2
โอ้โดนเลยดึงดึงนี่
ครั้งแรกของเพิ่นครับ ขึ้นขับรถ6ล้อบ่แน่นะครับ ต่อไป
อาชีพ
วันหยุดหรือว่างๆผมก็อาจจะให้ อันนี้ซอยที่3ให้มาแทนนะครับหรือมาซอยครับให้เพิ่นหารายได้เพิ่นเองนะครับ
นี่บ่ครับ
หรือแม่นซอยนี่แหละลูกหรือว่าบัดเพิ่นใหญ่เป็นบ่าวมาเหยียบคลัตช์ แต่เบรกเปลี่ยนเกียร์ลงมาเป็นเกียร์3เกียร์2ก็ได้ หาเรียนจบมาแล้วเกิดว่า อยากขับรถอยากหยังก็ ไประวังเบิ่งล้อใหญ่มันตกทางก็พอ ไป นี่ นะครับ เฮ็ดหยังทุกอย่างครับ ทุกอย่างต้องมีครู สิเก่งบ่เก่ง ขึ้นอยู่กับ
กู
ความ อันนี้เด้ต้องไหวพริบของตะของนำ
พยายาม
ความครูนี่มีหน้าที่แนะนำซื่อแม่นครูบ่เก่ง ลูกศิษย์ก็เก่งได้นะครับ
ตรงวีว่า
ตรงไปเลยสุดถนนเลย ไปเลยไปเลย นี่คันสังเกตดีๆตาดีๆสิเห็นห้อยรถเขาเจ้าเห็นปะ เราสังเกตไปเลย มันจะมี ซอยที่4สุดบ้านว่าซั่น เดี๋ยวเราก็เห็น รถดำน่าจะไม่หาขั้นครับมื้อนี้
แม่นม่วน
มา ฮึบ
โอ้
ห้อย 10 ล้อเนาะนี่ห้อย10
ย
ล้อ สังเกตดีๆสิมีห้อยรถนะครับ นั่นดิ ผู้ใดนี่พ่อใหญ่น้องพ่อใหญ่น้อง
ไปตามเพื่อนเลยป่ะครับ
นำก้นเราไป
แสดงว่ามาถือพอดี
แต่เบรกแต่เบรก
แล้วก็ขี่ซิ่วเลยวะ
เขาเจ้าบ่ค่อยระวังเฮาระวังเอา อันนี้เทในหมู่บ้านครับ
เออ
มื้อนี้ล่ะสิเก่งสิเก่งบ่เก่งเดี๋ยวก็ฮู้มื้อนี้ล่ะพี่น้อง
ทุกที จะได้รู้
รถเฮามันมีกระจกแต่งเฮาต้องพยายามหลบงาไม้ หักเบี่ยงหลบงาไม้เอาออก เอา มาฮอดหน้างานแล้วครับเห็น
โอ้
พ่อใหญ่น้องแล้วครับพ่อใหญ่น้อง
ตามมายี่เนาะ
ตามพ่อใหญ่น้องไป
เฮ้ย
อันนี้คือมันสิเข้าเกียร์หนึ่งถ้ามันกืดเนี่ย รถคันนี้ถ้ามันจอดบ่นิ่งมันเข้าเกียร์หนึ่งบ่ได้
โอ้ มือผมก็ดิ่วเลย
แต่มันแตะค่อยๆมันก็ดังวื้อๆ
แต่คอยปึ๊ด
อ๋อฮอดแล้วครับนี่ฮะ
อุ้ย
ซับใส่สองลูกไป นี่ก็ห้อยโมลุงเทไว้ตะโดดเนี่ย
แต่ไปซื้อกับเป๊ก
ไป บ่ฮู้ว่า เพิ่นขุดอยู่แก่ใด หลีกกันหลีกกัน หลีกจังไดเนาะบ้านนี้หลีกหักเขานี้ระวังเฮียนเขาเจ้าหักหัวเขานี้ก่อน แอบๆนี่
ได้
เสียบหัวไปพูดเลย
เขา
อย่าไปเหยียบนั้นพักเพิ่นดิ
ได้ล่ะ
พอนั้นพักนั้นพัก <laughs> เหยียบนั้นพักก็เจ้าพี่น้อง ลบวิธีการลบกัน
นี่มากนะครับ
ว่างเราต้องหาช่องจอด เบรกมืออยู่แน่บ่อยู่แน่เด้ออย่ามั่นใจมัน ต้อง
อีเบรกตีหน่อยดิ
แตะเบรกไว้นำ นี่ครับมาแล้ว
ไปตูดเขา
เสียแคบเสียแคบ อันนี้แคบกะ เพิ่งขึ้นรถดำได้ปีที่2ครับ นี่ คันสีม่วง หลังจากปีที่แล้ว ทดลอง งานแล้วผ่านแล้วทีนี้ก็ที่2อยากวิธีถอยเขาว่า
ผมก็ได้ผมเคยได้รับพ่วง ผมผ่านพ่วงมาแล้ว
เด้
ทราบที่ผมต้องได้
เพราะว่า รถไถรถกระบะรถเกียลากพ่วงรถเกี่ยวกับมีแต่เพื่อนหมดนะครับก็เลยมั่นใจร้าน ก็เลยเอามานำมาให้หัดขับรถดินบันเดี๋ยวผมจะเอาน้ำลงไปข้างล่างพี่น้อง เกือบเหยียบน้ำพักเพื่อนไว้ น้ำพักน้ำพักว่าสันว่านี่ นี่ครับ ให้เพื่อนขับครับเรียนรู้นะครับ การเรียนรู้ ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับผม เอาลองเบิ้ง ติ๊กน้ำครับเอาน้ำมาให้ทีมงาน จ้ะ
โอ้ยมาถึงมาโว้ย
<laughs> ว้ายมาบ่ได้ป้า ลูกสาวไปฉีดยาหมากัด
แน่
โอ้ยแมวกัด
ว่า ว่าจัดให้มามือนั่นเสียคอมาท่านได้ตกอยู่เดี๋ยวก็เจอกันเดี๋ยว
<laughs> ต้องเสียเคราะห์ดิโอ้ยตายแล้ว ต้องสะเดาะเคราะห์มียัง อ่ะติ๊กน้ำไว้นี่ดีกว่า ไปห่มใหม่นี่ โอ้น่ะน้อง เฮ็ดแก้วมาอยู่บ่นี่ ของม่วงเบาดิ บ่ อันนี้น้ำแข็งนี่น้ำแข็ง เอามาไว้ห่มนี่นะ ตายลอยครับตายลอยเอ้ยมึงบวนมายังแกนี่ <laughs> ไปถอยลงไปเลย หลุดข้ามือแท้เกียร์มึง <laughs> เกียร์หลุดแล้ว เกียร์หลุดเกียร์หลุด ถอยไปเลย <laughs> ดับดับ ดับแล้ว ถอยลงไปเลย มึงถอยเลยไม่ถอย มึงคือบ่ถอยลงไปโลด เออถอยแล้วก็หักไปโลด ฮะ เอา โอ้ย <laughs> โอ้อนามัยแต่ว่ามือนี่ มึงเห็นอยู่บ่บุ้งกี้เขาอยู่พี่ <laughs> เอาเอ้ย เอามาก็ได้หัวโลดเนาะ
เสียของแล้วกันว่า
โซเฟอร์ไม่ผมนี่ อ้วนบักอ้วนเชลซี ถอยไปถอยไป ขึ้นล้อขึ้นล้อ เออหักล้อไป ไปไป อ๋อหักหัวมาก็ได้ ปล่อยในที่ขัดปล่อยขัดน้ำ เออ มา เด็กปั้นครับ <laughs> ต้องสั่งต้องสั่ง ฮะ เออให้เพิ่นหัดให้เพิ่นซื่อๆ ไปเสียบหัวเข้าไป เสียบหัวเข้าไป ไปหมุนคือจังพ่อใหญ่หนองนั่นหมุนตั้งลำคือพ่อใหญ่หนองนั่น เออ เออนั่นแหละ เอามาดูว่าจะถอยใส่ดินได้ไหม มา ถอยมาถอย พอลูกพ่อเหยียบแป๊บพันแดก <laughs> มันจะเหยียบแป๊บน้ำ ถอยมาตั้งลำไหมบัดนี้ถอยมาตั้งลำคือเพิ่นนั่น ถอยมาตั้งลำคือเพิ่นถอยหมุนโค้งไปพุ่น
ถอยหลังถอยหลัง
เออถอยหลังตั้งลำตรงหมุนขึ้นหมุนพวงมาลัยไปทางพุ่น หมุนพวงมาลัยไปทางพุ่นเออ หมุนให้หมดเลยเบิ่งรถเพิ่นนำ หักไปหักไป เออแนมเบิ่ง วันนี้มาตีโค้งมา บอยมันตีโค้งก่อน หัดหน่อยครับ เออ มานี่ ย่ามถอยหักพวงมาลัยไปทางขวาให้สุดเลยเด้อ แล้วก็โยกเอา ฮะ เออ อยู่ท่านี่ล่ะ ย่ามถอยก็หักพวงมาลัยไปให้สุดเลย แล้วก็โยกเอา เอ้ย ถอย ถอย หักหมดเลย หักหมดเลย หักให้หมดเลย เออ ถอยไป หักให้หมด ไป ปล่อยคลัตช์นำ ปล่อยคลัตช์นำ พอ เดินหน้าตรง ปล่อยคลัตช์ให้สุดเลย ย่ามถอย ไป เดินหน้าไป พอ แนมบุ้งกี๋เพิ่นเด้อ แนมบุ้งกี๋ แนมบุ้งกี๋แมคโคร ไป ถอยไป ขึ้น ขึ้น ไป ไป ตรงตรง ไป ตรงไป เบิ่งฮอยล้อเขาเจ้านั่น เบิ่งฮอยล้อเขาเจ้านั่น ไป ตรงตรง ตรงตรง ตรงเข้าไปเลย ตรงเข้าไป ตรงตรง ตรงไป ตรงไป <laughs> เครื่องดับ โอ้ บ่ไหวครับพี่น้อง ฝุ่น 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 โอ้ หลบฝุ่น เอา มื้อนี้ก็มาอยู่กับทีมงานพ่อใหญ่ฮกเฮาครับ จานไพ กลุ่มบังเหียนมื้อนี้ อ่ะ ติดตามกันต่อคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำครับผม บ๊ายบายครับ